ยินดีต้อนรับเข้าสู่คริสตจักรปทุมธานีนะครับ คริสตจักรปทุมธานีอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับเราตั้งมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็ครอบครัวของเราก็เป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับในการรับใช้พระเจ้านะครับ
นิมิตแล้วก็เป้าหมายของคริสตจักรของเรานะคะ คือการประกาศแล้วสร้างสาวกนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่พระกิตติคุณเข้าถึงยากค่ะ เช่นพระแม่ชี หรือชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ไม่สามารถมาคริสตจักรในวันอาทิตย์ได้ และรวมถึงผู้คนที่อยู่ตามชุมชนที่ไม่มีคริสตจักรในพื้นที่ของพวกเขาค่ะ
ดังนั้นนะคะคริสตจักรของเราจึงสร้างให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเป็นพยานและก็สามารถที่จะนำคนรับความรอดได้ค่ะและเขาก็จะสามารถอธิษฐานสำหรับตนเองสำหรับคนอื่นที่เจ็บป่วยได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็สอนสิ่งที่พระเยซูได้สอนเรานะคะสิ่งเหล่านี้แหละค่ะจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ไม่สามารถที่จะมาคริสตจักรได้ในวันอาทิตย์นะคะแต่ว่าเขาก็สามารถที่จะเติบโตและก็นำคนรับความรอดได้อีกด้วยค่ะ
ครับคริสตจักรของเรานะครับสอนพี่น้องอยู่เสมอนะครับว่า ผู้เชื่อทุกคนเนี่ยคือวิหารหรือว่าเป็นคริสตจักรของพระเจ้า สองสามคนอยู่ที่ไหนอธิษฐานร่วมกันพระเจ้าก็อยู่กับเขาด้วย
ค่ะและที่นี่ของเราก็จะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยมีอิสระเต็มที่ในการนำพี่น้องนะคะ โดยเฉพาะของเรื่องการบริจาคการถวายทรัพย์ เราหนุนใจพี่น้องเสมอค่ะ ว่าให้พี่น้องถวายตามกำลัง ถวายตามความรู้สึกที่พระเจ้านำในใจ และมีสันติสุขค่ะ
ไม่ว่าพี่น้องจะไม่ได้มาโบสถ์วันอาทิตย์หรือว่ามาโบสถ์วันอาทิตย์เนี่ยนะครับพระเจ้าก็จะอวยพรชีวิตของเราอยู่แล้วที่นี่เราสอนพี่น้องนะครับว่าเราทำงานเนี่ย ทำอะไรก็แล้วแต่อย่างตั้งใจทำเนี่ยไม่ว่าจะดูแลครอบครัวไม่ว่าจะเป็นดูแลบริษัทอะไรที่เราทำเนี่ยครับในวันอาทิตย์นะครับ ให้เราทำเนี่ยอย่างตั้งใจแล้วก็ทำให้ดีที่สุดและเราพึ่งพระเจ้าอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่พระเจ้า พอพระทัย
ค่ะนอกจากอิสระในการมาโบสถ์วันอาทิตย์แล้วนะคะเราก็ยังให้อิสระในทางด้านความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็อิสระในการดำเนินชีวิตที่จะติดตามพระเจ้าค่ะเพราะว่าทุกคนก็มีทางที่แตกต่างกันมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันนะคะแต่ว่าเรามีเป้าหมายที่เหมือนกันค่ะคือการที่เรารักพระเจ้าสุดจิตสุดใจและการที่เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนี่แหละค่ะเป็นภาพรวมของคริสตจักรปทุมธานีค่ะค่ะและด้วยโควิดที่ผ่านมานะคะก็ทำให้คริสตจักรของเราเนี่ยก็ได้ตระหนักถึงการที่จะมีออนไลน์มากขึ้นนะคะก็เลยเกิด สมาชิกออนไลน์เกิดขึ้นทางกลุ่ม Facebook นะคะ ซึ่งเราก็มีนิมิตที่จะประกาศกับกลุ่มคนที่เข้าถึงยากนะคะ เราก็เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็มีโทรศัพท์มือถือ มีอินเทอร์เน็ต มี Facebook นะคะ เราก็เลยนำสิ่งนี้ที่ทุกคนมีแล้วก็เรามีสามารถทำได้ นำมาประกาศแล้วก็ติดตามผลทางโซเชียลมีเดียได้เหมือนกันค่ะ
ครับคริสตจักรของเราส่วนใหญ่เราจะทำงานกับคนพุทธเป็นหลักนะครับก็เรามีอาสาสมัครนะครับเป็นจำนวนมากที่เลี้ยงดูให้เขาเติบโตแล้วก็สร้างให้เขาเป็นสาวกโดยการใช้โทรศัพท์เป็นส่วนใหญ่นะฮะ
แล้วก็พวกเรามีสมาชิกนะคะที่ไม่สามารถมาคริสตจักรได้ เขาเป็นผู้เชื่อที่อยู่ในแต่ละจังหวัดเกือบทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจที่จะร่วมรับใช้กับเราในโครงการของการประกาศหรือว่าเลี้ยงดูออนไลน์นะคะ ก็สามารถร่วมงานกับเราโดยการที่เข้ามาร่วมในกลุ่มสมาชิกคริสตจักรของออนไลน์ได้ค่ะ
ค่ะ ที่เราพูดกันอยู่นี่คือเป็นกลุ่มสมาชิกคริสตจักรนะคะ แต่ว่าอีกช่องทางหนึ่งนะคะ คือว่าคริสตจักรของเราเนี่ยมีเพจ Facebook เหมือนกันค่ะ เพจ Facebook เนี่ยก็แตกต่างจากกลุ่มไปอีกนะคะ เพราะว่าเพจ Facebook เป็นการที่เราลงเกี่ยวกับคำเทศนา คำแบ่งปัน การนำเพลงนมัสการสิ่งต่างๆแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นการที่ให้คนภายนอกเนี่ยได้เห็นว่าคริสตจักรของเรามีคำสอนอย่างไร แล้วก็เป็นแบบไหนนะคะ แต่กลุ่มเนี่ยแตกต่างไปนะคะ เพราะว่าจะเป็นทางด้านเชิงลึกนะคะ เป็นการสามัคคีธรรมของระหว่างสมาชิกนะคะ อย่างเช่นว่าแต่ละวันเนี่ยเราพบเจออะไร เรามีปัญหาอะไร อยากปรึกษาอะไร อยากให้ใครอธิษฐานเผื่อในเรื่องอะไรทุกคนค่ะ สามารถที่จะมาโพสต์ แล้วก็ปรึกษากันได้ พูดคุยกันได้ในกลุ่มนี้ค่ะ
ในกลุ่มนี้เราก็จะมีการอัปเดตนะคะ ไม่ว่าเวลาที่ครอบครัวของเราเดินทางไปทำพันธกิจต่างจังหวัด เราก็จะมีการแบ่งปันว่ามีอุปสรรคอะไร มีคำพยานอะไร มีความต้องการอะไรนะ ก็จะสื่อสารในกลุ่มให้พี่น้องได้ทราบ แล้วก็มีโอกาสมีส่วนร่วมด้วยกันนะคะ บางครั้งที่ผ่านมาช่วงโควิด แล้วก็ช่วงที่ทางภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อปลายปีที่แล้วน้ำท่วมนะคะ เราได้มีการระดมเงินข้าวสารน้ำดื่มอะไรแบบนี้ไปแบ่งปันให้กับพี่น้องผู้เชื่อที่อยู่ในจังหวัดนั้นในอำเภอนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่พวกเราจะได้รับใช้พระเจ้าด้วยกันในกลุ่มออนไลน์ค่ะ
ครับคริสตจักรออนไลน์นะครับหมายถึงว่า เราไม่ต้องจำเป็นนะครับที่จะมานมัสการหรือว่ามาประชุมร่วมกันกับคริสตจักรปทุมธานีนะครับพี่น้องอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดไหนอยู่ที่ไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้นะครับสามารถที่จะสมัครเข้ามาในกลุ่มคริสตจักรออนไลน์ของเราได้นะครับ
ค่ะ ถ้าพวกคุณอยากร่วมรับใช้กับเรานะคะ แล้วก็อยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับคริสตจักรของเราก็สามารถที่จะร่วมกลุ่มนี้เช่นเดียวกันค่ะ ก็ในปีนี้นะคะ พวกเราทุกคนก็อธิษฐานเผื่อพี่น้องผู้เชื่อทุกๆคนเลยค่ะ ที่จะ ยึดมั่นแล้วก็ติดตามพระเจ้านะคะ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นว่ามีสถานการณ์มากมายที่เกิดขึ้น มีโรคระบาดที่เกิดขึ้น แล้วเราก็รู้ว่าภายภาคหน้าก็จะมีสิ่งเหล่านี้เช่นเดียวกันค่ะ แต่เราก็อธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะคุ้มครองจิตใจพี่น้องทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนรู้เอาไว้ว่าพระเจ้ารักคุณ แล้วก็อยู่กับทุกๆคนตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน พระองค์ก็อยู่กับคุณค่ะ
อย่าลืมนะคะว่าคุณเป็นเกลือแล้วก็เป็นแสงสว่างค่ะ เรามั่นใจว่าพระเจ้าได้แต่งตั้งคุณ พระเจ้าได้เลือกคุณให้คุณออกไปและเกิดผลค่ะ
ครับมาเป็นส่วนหนึ่งในคริสตจักรออนไลน์ของเรานะครับจะทำให้ชีวิตของเรานั้นตื่นเต้นนะครับจะไม่น่าเบื่อในการดำเนินชีวิตในการติดตามพระเจ้าอีกต่อไปนะครับชีวิตของเรานั้นมีประโยชน์ชีวิตของเรานั้นเป็นพระพรให้กับคนอื่นอีกมากมายนะครับให้คริสตจักรปทุมธานีเป็นเหมือนบ้านของคุณ